ไม่ใช่ยี่สิบห้ามันคือห้าสิบยังไงล่ะ
ดีอยู่
ไอ้เฮียโอ้เรียบร้อยไอ้เฮียดองป่ามาหัวนี่โดยเฉพาะ
แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ครับใครอยากได้ครับกล่องขาวนะครับ
แดดมาวันนี้ทำงาน
โอเค แดดมาวันนี้ทำงานเฮียอะไรวะเนี่ย
แต่ดีมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันมีสปริงเกอร์นี่อยู่
ปลา อีบักฮามันเงยแคทฟิชกับบักฮา
เอ้ย จิม
ไทเกอร์
ใต้นะข้าวอ่ะ มาเก็บเลย
เฮ้ยขอดาบฟัน <laughs> จิม
ฮะ
ดาบฟันไม่รอดไม่รอดจะหายไหมปะ
ไม่หาย
ไม่หาย
อ๋อ
มันมันจะต้องเป็นของติดปุ๊บเท่านั้นแหละมันถึงจะหาย
อย่างที่เอ็กซ์
ของที่
ก็เก็บได้นะปุ๊บ
ของที่การกระทำกับพืชน่ะ
ตุ๊บ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเสือกเห็นด้วยนะ
เอ้ย จิมได้นะข้าวอ่ะ
เต็มตา
เหี้ย
จิมเข้าได้แล้ว
กูกวาดหมดแล้วมึงโอ้ไม่ดูแมปเลยอะ
อ๋อโอเคโอเค
มัวกับเนี่ยมัวกะตีบ้านไอ้เหี้ยมัวกะตีบ้านคนอื่นน่ะ
เอะอะจะฝัด เอะอะจะฝัดใส่กูอย่างเดียวเลยแม่เยสไม่ดูเลย
ตอนนึงไอ้เหี้ยบ้านพังแล้วไอ้เหี้ยส่งแคปไปให้เขาดูกันอุ๊ย พังแล้ว <laughs> โคตรกวนตีน
พังแม่งไอ้สัตว์ด้ามึงจะพังไอ้เปรต
เออ
งานแรกของเรานำเปลือกหอยสีรุ้ง
คอลลาเจน
เรนโบว์เชลวางไว้ ในกล่องที่อยู่บนชานชาลารถไฟ
เจ
Easter egg อีกแล้วเหรอวะ
เจลลี่
นี่กูต้องทำเหรอเนี่ยฮะ <laughs> Rainbow shell อะ
คิดว่าหาง่ายมั้ง
ชื่อว่าหาง่ายอะ ชื่อว่าหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
<laughs> เออเอ็ก รีบเดินไปยังวะ
ทำไม
กูจะให้มึงไปร้านโรบิน
อืมแบบอะไรอ่ะ อรุณสวัสดิ์คนแปลกหน้า สัตว์ กูขึ้นรถเมล์ตั้งสองเที่ยวเลยนะ
ยังแปลกหน้าอยู่เนาะสองเที่ยวนี่เนาะ
เออ ของเที่ยวกูยังอยู่ในสถานะแปลกหน้าอยู่ เนี่ย
มึงลืมเอาเชอรี่บอมไปเอ็ก เมลอนอีกสองวันนะ หก
ว่าอีกสองวัน
เมลอนอีกสองวันนะ
ยอดเลยสองวัน
ถ้ำ ถ้ำไม่ต้องเข้าไปแล้ว
อ๋อโอเคได้ได้ได้
มาหาโรบินดีกว่า เอาอีโรบินอีดอกไปไหนเนี่ย
อ่าแล้วบินไปอยู่
อ่า
กูอุตส่าห์เตรียมของมาไอ้สัตว์อีโรบิน เอาอ้วมงเลย
ห้าขวงเฮ้ย
เนี่ย อ๋อ วันนี้สงสัย มาเต้นแอโรบิกแน่เลยโรบินไอ้สัตว์
เอทีอาร์กับโรบินได้ปะ <laughs>
ได้หมดอะเข้าใจรัก
ม มดมดอันนั้นรอนายอยู่ยังไงล่ะเพื่อน
ได้ แต่กูต้องเอาเป้าหมายให้กูต้องสำเร็จเป้าหมายก่อน
แปดสิบสปินร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้าบาท เอาดีไหมวะ เห็นแล้วแม่งแค้น
มึงลดน้ำหรือยัง
เอ่อลดลดละลดละ
มึงเล่นเป็นเกมดิไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคโอเค อ่าเก็บข้าวโพดมาแล้ว
เอ้า
หมาวันนี้กูเอาจริงหมา
เอาจริงอีกแล้วว่ะเอาเรื่องว่ะ
เออมาถึงกับติดเบสกูเลยมา เออดีวะ เฮียให้ปลาดูด
สงสารน้องเธอพี่ก็รัวเกิน <laughs> ก็มึงชวนกูเล่นอ่ะ
เวลาห้านาทีโอเคได้เลยจัดไป
โอ้ยเบื่อไว้ยวันผูกมีเรียนนะหมอ เว้ยแต่นอนเสาร์อาทิตย์นี้เนาะ
มาดิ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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาดิมาดิวะมาดิวะจัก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 เขาพ่อมึงวะ
อย่างนั้นอะ จับแม่งอย่างนั้น
จักจักจักแมงอะแมงอะแมงอะ กูจับมึงให้ได้วะเนี่ยไอ้เหี้ยกูใส่ทุกอย่างมาเลยไอ้เหี้ยมั้ง ไอ้เหี้ยกูจะมาแตกไข่มึงกูจะมาแตกไข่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 
เออ
แตกไข่สัตว์ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยเมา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 ไปไหน อย่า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  โอ้จบละจบละกูกู เฮ้ย ไอ้เหี้ยสีเขียวแล้วสีเขียวแล้ว ไอ้สัตว์ เออเออเอาดิ ดิวะเอาดิวะ
เฮ้ยเจอตุ่นด้วยอ่ะคืออะไร
มันก็ฟิตฟิตตรงนั่นแหละ
เพิ่งเจอเหรอ จริงๆต้องเจอตั้งแต่แรกแล้วนะตั้งแต่ลงเหมืองที่บ้านแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกูยื้อกูยื้อยื้อยื้อเอาดิเอาดิมึงจะเอาเรื่องกูเหรอมึงจะเล่นกูเหรอ มามึงก็กูไข่กันต้องเนยกันก่อนสักคนหนึ่งแล้ววะ กูกูเนยก่อนวะ
อย่างปลา
ไอ้เหี้ยกูยังยื้อกูตัวเดียวไหนตั้งเจ้าเนี่ย
<laughs> ตัว <laughs> เหมือนฮาเลยนะ แม่งยืดเก่งป่ะ
อันนี้มันจะป่าธรรมดาพวก
วัดเออ
ปลาลีเจนแน่นอน
ปลาเจราว
ปาเจลาก็มาอีกแสเลย
ไอ้เหี้ยกูจะมาแต่ไฟกูจะ
<laughs>
เจอปลาเจลาเข้าไปสัตว์
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไงล่ะมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตะลึงเป็นคุณครูเลยสัตว์
ไอ้ตะขอเบ็ดใหญ่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แล้วก็ใจ
ปาเจลา
ใจโฉกทะเลบวกสามไอ้เหี้ยเอ้ย
อืม
มึงเจอปลาเจลาแหละดูทรงแล้วอะรู้
เออ
มามาไม่เว้นไอ้เหี้ยกูต่อยหน้ามึงไอ้สัตว์มาดิ
แม่ดิ้นจังวะแม่ดิ้นจริง
มาดิวะ
อ๋อโอ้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 ยอีกนิดเดียวจะได้ละ เอ้ยฮะว่า
ฟุก จริงๆแล้วอ่ะหน้าที่มึงอ่ะคือตัดต้นไม้แล้วเอาแซฟมาทำเป็นปุ๋ย
อ๋อโอเค
ไอ้สัตว์ เยี่ยมปลาซะสนุกเลยเปรตเลย
โอเค โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป แต่ต้นไม้
ว่างก็เอาต้นไม้มาปลูกทะเลทรายได้นะ
ต้นไม้ธรรมดาก็ได้เหรอ
ประเด็น ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ว่า
กูอ่ะ ต้องมานั่งตัดไม้ให้มึงแล้วเมืองก็ไม่ไปลงไอ้เหี้ยอย่างชอบเลย
มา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 เดี๋ยวตัดละต้นไม้ยังไงก็ได้เหรอ
เออให้มันดอกแซบอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้ มาแล้วมาแล้ว
กับยางมาอ่ะ
ไอ้เหี้ยทักน้องก็ทักมารัวๆบ้านน้องไม่เหลือแล้วฮะว่าร้องไห้อะ <laughs> ร้องไห้
มือแกล้งเด็ก
ที่บ้านกูหาพ่อมึงยัง
<laughs>
สแปมบล็อกไอ้เหี้ยบล็อกไอ้พวกแม่ไอ้สัตว์
ชวน ชวนกูมาแท้
เฮ้ยเฮ้ยฮะหัดเจอหัดเจอหัดเจอขวดเลยฮะมาดิมาดิ มาดิวะมาดิวะ
เจอตอนหกโมงไอ้เนี่ยเยอะเสร็จเที่ยงคืนครึ่งว่า
มาดิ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 เอ้ยเหี้ยได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยปลาแป๊กไอ้สัส โอ้โหไอ้เหี้ยบัจป่าบัดเดิลแฮมไอ้สัสไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงก็ป่าไปก็ได้แต่แบบ
ปลาบอกปลาไงเพื่อน
ถ้ากินกำเรียบร้อยเจ็ดสิบห้าพลังงานอะ
มันเอาไว้แบบปลาบอกปลาไงเพื่อน
รู้สึกว่าเสียเวลาเหงื่อเสียเวลาเหนื่อยว่ะ
ปุ๊บแล้วมึงเอาอะไรไปอัพให้นะ มึงอย่าลืมไปเอาด้วยนะเว้ย
ๆอัพอะไรวะ
ไม่ได้อัพ
มันยังไม่อ๋อ
ยังไม่ได้อัพเลยเลย
ฟุกฟุกเอา pickaxe ไปครับตัวหน่อย
เนี่ย
เอา pickaxe ไปอัพเหรอ
เออไปอัพเป็นระดับ copper ก่อน
ได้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  pickaxe นี่คือที่ขุดมันเหรอ pick โอเค
ที่เออที่ขุดหิน
อ่าอ่า แล้วต้องเอาอะไรไปไหมไอไอไอ copper ไปปะ
เอา copper ไป
ไม่ไป
โอเค
เอาไปดิเอาไปห้าเอาไปห้าบาร์
ห้าบาทเลย
โอเคได้ ได้ได้ได้ บาร์ที่มันเป็นปูนปะวะ
ห้าบาท
คนละบาร์ไอ้สัส
ท่อนท่อน
โอ้ยเหี้ยโอ้ยต้องแก้เหี้ยไปเงียบๆกับจบละ
โอ้กูสับปล่อยแล้ว
ไอ้เหี้ยไปเงียบกับจบแล้วเพื่อน
เอ้ย มาเอานะ
กูแค่หงุดหงิดแค่นั้นเอง
เอาว่ะวันนี้เอ็กแม่งลงทะเลทรายยาวเลยว่ะเอาว่ะ ตั้งแต่เขาอัพโปรมาเขาก็แบบ ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดแล้วว่ะ
อยู่ธรรมดาอยู่เลยเพื่อนไม่ไปไหน มาหาของอยู่
อยู่เหมือนธรรมดา
อืม
มันก็อยู่เหมือนธรรมดา
อยากเติมสักสองร้อยถล่มถล่มบ้านใครสักคน
กูมา ทำ challenge อยู่
อะไรวะ
แมงป่อง
หนึ่งพันตัว
ดูตารางนะ
อือฮึ
มึงก็ ก็เกินเจอแร่อะไรบ้างวะเนี่ย
Copper
เดี๋ยวเก็บไว้ในกล่องให้เนอะไอ้ไม้นี่ฮะตัดอะ
ต้อง
เผาก็ได้นะขึ้นมาเผาให้ก็ได้
มันเอาอะไรไปเผา
เผาไหม้เป็นทาน
เอาไม้
มันจะมีเครื่องเผาเผาอยู่เครื่องสีส้มๆอ่ะ
เอาเหรอ แล้ว แล้วมันจะได้เป็นอะไรอะ
ได้เป็นทาน
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละเอามาเป็นถ่านนะ
เผาไหม้ได้ยาคามั่งอีเวน
อ๋อกูไม่รู้
เฮียโชคกูหมดแล้วว่ะเฮียตั้งแต่กูตกได้ป่าแมงป่องนี่กูจบแล้วว่ะ กลับบ้านละไอ้เฮีย
เออจริงๆเราเลี้ยงสลามไว้ด้วยนะ เลี้ยงไว้เพื่อฆ่า
มึงตันหาให้กูอีกแล้ว เลี้ยงดิรออะไร
ฮึ
วาย เป็นสิ่งเดียวที่พวกกูจะไม่เลี้ยงกันนะรู้ไหมสลาม
เอาไม้กับไม้เผาหรือว่ายังไง
ไม้กับไม้เพื่อน
โอเคโอเค
มาพรุ่งนี้ทุกคนจะเห็นเงินหมื่นจากการตกปลา
เกินเกิน เอออยากเติมสักสองร้อย
สายปลามันรวยถ้าไปสุดนะ
ฮะ
แซบแซบไว้ในกล่องเนอะแซบแซบอะ
อ้าวง่วงแล้ว
เที่ยงคืนแล้วปะ แซบไว้ในกล่องแซบไว้ในกล่อง เดี๋ยวฮะส่งเชิญไปให้หลานดีกว่าให้หลานกดเล่นเกมตั้งหน่อยเนาะ อยากได้สัก
มันจะปัด
อ่านติดเกมไอ้เหี้ยแย่ว่ะ
บอลหลานหาเล่นมือถืออยู่เนาะ จะเอาสามสิบสปินนะ ถล่มบ้านคนเชิญนะ ถ้าคามารัวๆเลยวะไอ้เหี้ยเผลอๆร้องไห้แล้วกัน
ส่งให้ไอ้เหี้ย
พี่ก็ได้รัวเกินบ้านน้องไม่เหลือแล้ว
พวกมึงไปแกล้งเขา
ใจเนาะเฮานี่นะ
เออ
<laughs> ก็ยูๆก็โจรมาจะพูดจ้าเกมนี่
พี่เติมเพื่อถล่มน้องเลยนะอีกอะน้องคนดีใจอีกอะ
<laughs> ห้ามบอกไปเงี้ย
ที่ใช้เงินเพื่อถล่มน้องเลยนะแอบ
เออ
ทำไมคำพูดพวกมันดูแปลกๆวะหรือกูคิดลึกไปเองวะ
<laughs> บอบอกแป้งนะ ไม่รู้อะฮะไม่ได้คิดอะไร
สองแง่สองงามไปเองอะ
ฮะไม่ได้คิดอะไรเลยไม่แปลกมั้ง
เร็วเพื่อนมานอนได้แล้ว
เหลืออีกคนหนึ่งอะ เออเรียบร้อย
อีกคนเขานอนเหมือง
<laughs> นอนเหมืองละ
มาจ้า
อุ้ย
นี่
เป็นหมื่นเลยปะ
การ
ไอ้เหี้ยมึงกดเข้าไปดูป่าทั้งหมดไอ้ซัดมาดิ
โอ้โห พี่
มานึงนะขอหยิบเครื่องดื่มมานึงคอแห้งว่ะ
เอาน้ำลูบคอไอ้สัตว์
ไม่รอด้วยไอ้สัตว์รดน้ำก็รดน้ำไปดิ
เอา เอาจริงคนแถวบ้านนี่มองหาทุกวันทุกวันนะเข้าเซเว่นนะ แบบประมาณข้าวมึงไม่กินก็ไปอ่ะเห็นซื้อแต่น้ำหวาน
กินกะมีปัญหากาอีกอะ
เออ
ฟูฟู
นะว่า
เอ่อยังไม่ได้เอา pickaxe ไปอัพเติมมันเนาะ
แม่นแม่นแม่นเกาะคิงบอกคืออ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวกูไปอัพเองเดี๋ยวกูไปอัพเอง
ตอนแรกกำลังอู้บอกว่าอย่าบอกคือมาเอาเอาไปอัพอันนี้ว่ะ
ใช่กูไปกูไปเทซ้ายแล้วกูจะตกตามบ้านเนี่ยขี้ขาดละ
โอเคโอเค ได้ได้ได้
ขาดแร่อะไรดูหน่อยครับ
ไม่ได้ดูจ้า ข้าวเปลือกเหมือนเดิมอะ
โอเค
ทอง
ท้องกับขาดเหรอ
อืม ทองขาดมากๆ มีในกล่องอยู่ชิ้นเดียว เดี๋ยวไปด้วย
ดูโกบาด้วยนะเว้ย
โกบาไม่มี
เคเคงั้นเดี๋ยวกูลงทอง
ไปด้วย
มาทำไม
กูจะไปทำ challenge มึง
ไปละอย่ามาอย่าตามกูมา
มึงไปไหน
ไปละเหี้ยโอ้ป้าแพมยังไม่มาไอ้สัตว์
สัตว์นี่เรายังเลี้ยงไม่ได้มันอ่ะ
จริงกูได้โดบินเป็นตัวไอ้สัตว์
อืม
คัมภีร์บ้านเราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ขาย
เป็นเป็นกล่องดำเลยสัตว์อืมกูยังไม่ยอมทำแซฟเองเลยเว้ย
เนี่ยแซะอยู่
ไม่ยอมทำปุ๋ยเองเลยว่ะ
อยู่ในกล่องอ่ะตัดไม้ให้แล้วก็ใส่ไว้ในกล่องละ
แล้วกูต้องค้าให้ถูกไหม
ไม่แต่ไม้เผาอยู่นะ
ไม่ไม่แล้วคือยางไม้นี่กูต้องค้าให้มึงถูกปะ
ไม่รู้อ่ะจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปทำปุ๋ยไง
อ๋อไม่รู้อันนี้ฮะไม่รู้วิธีคราฟไงฮะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างแต่ฮะตัดไม้ให้นะ
เออมึงเนี่ยตัดไม้เผาไปนะถูกแล้วทำถูกแล้ว
<laughs> ไม่กูกำลังเล่นใหม่อะกูก็ไม่รู้มันต้องทำอะไรต่อไม่รู้
เออ
กับค่า
ว่าตัด
ก็บอก
ที่มันเป็นรูปค้อนไง
ไม้แล้ว
เอ ซี พวกรูปค้อนสิ่งประดิษฐ์อ่ะแค่นั้นแหละ
อ่า แล้วคราฟอะไรวะอ๋อปุ๋ยอ๋อเห็นละ
ค่าปุ๋ย
เห็นละเห็นละเห็นละเดี๋ยวคราฟให้เดี๋ยวคราฟให้แล้วใส่กล่องไว้เลย
เออถูกต้อง
เออโอเคเดี๋ยวทำให้เออชิบหายแล้วไม้ข้ามเหวไปอยู่ตรงบนนู่น
ใจเอ็มคืออะไร
What? I don't know. อืม
กูยังงงอยู่เลยว่า เอ็กพูดถึงไดเอ็มไดเอ็มคืออะไร
ไดเรกไดเรก
ก็ยาเอีย
เออ
อ๋อยาเอ็มยาเพิ่ม energy ไง
เออนะเอาแบตเตอรี่ไปใส่ไอ้อันนั้นมึงยังที่มึงบอก
ว่า ใส่แล้ว
ได้อะไรบ้าง
มันบอกให้ทำ quest ต่อไปคือเอาหอย
หอยสีลุ้งนั่นนะ
หอย เสียสีลุงไปไว้ที่รถไฟ
อ๋อมันจะไปปลดไอ้นั่นนี่หว่านะ คุยกับคนใบ้อ่ะ
รถอะไรวะ
คุยกับไอ้ตัวดำๆอ่ะจำได้ปะ
อ๋อเหรอ
เออ
ตัวน้ำๆในทำมันเหรอในเมืองมันเหรอ
เออเออ
ทำเหมือนมันจะเกิดง่ายๆอ่ะไอหอยโง่ๆเนี่ย
ใช้ตังค์นะครับใช้ตังค์นะครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอเหี้ยพูดถึงก็เจอเลยว่ะ
สวย ใช้ตังค์นะครับ star fruit สักสิบแปดอันดีไหมนะ
จะปลูกฤดูหน้าเหรอ
ใช่
star fruit คือผลผลิตที่แพงที่สุดถูกปะ
ใช่
เอิ้นกับปลูกฤดูหน้ากับแบบปลูกแล้วฟักทองไอ้เหี้ยปลูก star fruit แม่งเลย
มันก็มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยนะ
ปอดโทเสียง
กระบะซิ่งเหี้ย
สุดยอดอะ
ซื้อมาสัก แปดสิบอันได้ไหมเล่นๆครับครับ
ฮะ
สปริงเกอร์ สปริงเกอร์สิบอันอะไรเงี้ย เฮ้ยแปดสิบอันตังค์เหลือเจ็ดพันสองเลยเหรอวะ เกิน
อืม
ต่อไปเฟซคืออะไรนะ
ไม่รู้
ไปไม่ถึงนะ
ในกล่องปริศนาคุณพบโน้ตเกี่ยวกับคำแนะนำแปลกๆมาโดยมิสเตอร์ คิว ไอ ชี
โอ้ สัตว์เอ้ย
มาได้เล่นมาได้เล่นแล้วก็ Stardew อีก
เล่นอยู่เล่นอยู่
น้ำลดหรือยังกูก็ไม่รู้นะเนี่ย
ได้แล้วทำค่าปุ๋ยให้แล้ว ไปอู้จะอั้นกัน
ว่างๆก็มาตัดไม้ที่รถไฟเด้อ
ตานัดอยู่ ใจเย็นกันไปอู้อั้น มันคือเกม
ไม่จีบแล้วสาวในเกมมาจีบสาวนอกเกมเนี่ย
ใส่ ไออย่างว่าอะไรคือบีทวะ B E E T S คือผลอะไรเหรอใส่บีทเหรอ สิบผลในตู้เย็นท่านนายกเทศมนตรี ชิบหายละ แล้วมันคือผลอะไรวะเพื่อน
ไม่รู้ นึกไม่ออก ต้องเห็นรูป หายแล้ว
มันเป็นบีทที่มี B E E T H บีทรูทเหรอ
บีบรู้เหรอ
อ๋อแล้วบีทรูทมันปลูกในฤดูไหนได้เหรอ
ฤดูนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮียทันหรือเปล่าวะ ไม่ทันแหละ ฤดูนี้ฤดูมันไม่ผลิถูกปะ
ร่วง
ร่วงเหรอ ฤดูต่อไปก็ฤดูร้อน
ใช่
ไอ้เคียป้าแพมกลับแล้ววะจบเลย
อุ้ยนะกูเจอกูเจอแย้แย้บนไฟ อัพใหม่หรือวะมันเหมือนทะเลทรายเนี่ย
มันก็มีมานานแล้วนี่
เหรอ ไม่ใช่มูตอนนะเว้ยตัวนี้มันเดินนะเว้ย
เออใช่ จำไม่ได้อะจิมมี่ตอนเราไปเอาเคียวเราก็เจอนะเพื่อน
กูเพิ่งเคยเห็นนะ เอ็นก็จะหมด คานกลับบ้านอีกแล้วกูไอ้เหี้ย
มีคนมาเก็บผลไม้ป่าหรือยัง
ยัง
อืมใกล้จะสิ้นฤดูแล้วล่ะคงไม่มีให้เก็บ
โอเคเอ็กวนทองเหรอ
หืม
เอ็กวนทองวะ
เอ่อ เรื่อย
ก็คนตีนใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ไม่ใช่ปลาเหี้ยนี้
เออ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ เสียงลงเลย ปลาเดิมแน่ๆแพทเทิร์น
เก็บคอร์สด้วยปุ๊บตรงนั้นแหละ
ได้ได้ได้
อืม
โอเคถ้าวันยี่สิบหกแล้วเรางดใช้เงินนะครับ
ทำทำไมอ่ะ
มันไม่เหลือฤดูหน้าเลยเหรอ
อ๋อแต่เอาจริงฮะไม่ได้เอาจริงตลอดฤดูฮะไม่เคยใช้เงินเลย ยกเว้นนะฮะจะไปอัพของอัพอะไรเงี้ย
เอ้าก็เงินมันก็ใช้อยู่แค่นั้นไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรครับเนี่ย ยาพาราสักเก้าเม็ดไหมเพื่อน
<laughs>
มึงควรให้กูมึงไม่ควรให้ไอ้ฟุกอะไอ้เหี้ย
ทำไมวะทำไมวะ
คุยกับแม่งปวดหัวชิบหายแบบ
เอ้ยไปว่างั้นไง
แล้วคือตอนนี้คือ ไม้แดงเรายังไม่ถึงร้อยใช่ไหม
ยัง
รอต่อไป
ยังไม่มีใครไปตัดเลย บ้านก็ได้วะ
<coughs> ไม่ดูสิ
ไอ้อย่างนี้เดินไก่ไปไก่มาได้ฮันได้นี่อย่างนี้ เมล็ดพันธุ์ทานตะวันเนี่ยทำไมมันตกอยู่ตรงนี้ฮัลโหล
อ๋อนะเราต้องบริจาคของให้ครบหกสิบอันแล้วเราจะได้ กุญแจไปเปิดในนั่นเว้ย
เปิดอะไรวะ
เปิดเหมือง ไปเปิดท่อ
ฝาท่ออะ
เออ แล้วถ้าเราแบบ บริจาคครบเก้าสิบห้าอันเราจะได้ star star drop อีกอัน
สตาร์ดรอป
บริจาคครบห้าบริจาคแร่ธาตุครบห้าสิบอันได้เครื่องก๊อปปี้เดือนนี้มันไม่มีเทศกาลเลยเหรอวะ
สิ้นเดือน
ไม่รู้สิ
สิ้นสิ้นเดือนมี
เทศกาลอะไรวะ
สิ้นเดือนมีเหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้แต่มันมีอยู่ฮาเห็นละฮาจำได้ว่ามันมี
สามเอ็ด
อย่าบอกนะว่าอีเวนต์รูเล็ตอะ
ตั้งแต่ฮาฮารู้สึกฮาดูมานี่มีฮาคนเดียวว่าตั้งชื่อภาษาไทยนะ
ใช่